นะครับสวัสดีนักเรียนชั้นป.6 นะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาต่อกันที่เรื่องของ สึนามินะครับสำหรับสึนามินะครับก็คือคลื่นน้ำขนาดใหญ่นะครับที่เกิดจากการที่แผ่นดินไหวอย่างรุนแรงนะครับซึ่ง น้ำจะซัดนะครับเข้าสู่ชายฝั่งทะเลนะครับและจะมีปัจจัยอื่นๆอีกหลายปัจจัยนะครับที่ทำให้ เกิด ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าสึนามิได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกันนะครับ นะครับมาดูกันที่สาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวนะครับสำหรับข้อที่1ก็คือการที่แผ่นเปลือกโลกนะครับ เคลื่อนที่นะครับทำให้เกิด แรงสั่นสะเทือนขึ้นมานะครับเกิดเป็นแผ่นดินไหวนะครับสำหรับข้อที่2ก็คือภูเขาไฟใต้ท้องทะเลเกิดการปะทุขึ้นมานะครับ และข้อที่3ก็คือพวกดาวหางหรืออุกกาบาตต่างๆตกลงสู่ มหาสมุทรนะครับก่อให้เกิดเป็น แรงสั่นสะเทือนเกิดเป็นแผ่นดินไหวและก่อให้เกิดสึนามิขึ้นมาได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาศึกษาต่อ โดยการดูคลิปวิดีโอต่อไปนี้นะครับ
เพราะว่าพลังงานเคลื่อนผ่านบริเวณที่มีปริมาณน้ำน้อยลง พลังงานมหาศาลที่ยังมีมากอยู่จึงถูกบีบอัด ความเร็วคลื่นลดลง ขณะที่ความสูงคลื่นเพิ่มขึ้นได้ถึง 100 ฟุตคำว่าสึนามิเป็นคำภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าคลื่นท่าเรือ เพราะสึนามิมักจะปรากฏให้เห็นต่อเมื่อมันถึงใกล้ชายฝั่งแล้ว ถ้าท้องคลื่นของสึนามิมาถึงชายฝั่งก่อน น้ำทะเลจะถอยห่างจากชายฝั่งไปไกลกว่าปกติ ก่อนที่ตัวคลื่นจะเข้าถึงชายฝั่ง ซึ่งก่ออันตรายได้มากจากความเข้าใจผิด สึนามิฆ่าชีวิตคนที่อยู่ใกล้ชายฝั่งและยังโถมทำลายตึกและต้นไม้ที่อยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดินไกลถึง1ไมล์โดยเฉพาะในพื้นที่ต่ำ หนำซ้ำน้ำมหาศาลยังไหลย้อนกลับสู่ทะเล ลากเอาซากปรักหักพังและสิ่งใดหรือใครก็ตามที่โชคร้ายตกอยู่ในเส้นทางนั้น เหตุการณ์สึนามิในมหาสมุทรอินเดียเมื่อปี 2547 นับเป็นหนึ่งในภัยพิบัติธรรมชาติที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ ฆ่าคนไปมากกว่า 200,000 คนทั่วเอเชียใต้ แล้วเราจะปกป้องตัวเองจากพลังทำลายล้างจากธรรมชาตินี้อย่างไร ผู้คนในบางภูมิภาคได้เคยพยายามหยุดสึนามิด้วยกำแพงกั้นทะเล ประตูกั้นน้ำ และร่องน้ำเพื่อเบี่ยงเส้นทางน้ำ แต่ก็ไม่ได้ผลเสมอไปเมื่อปี 2554 สึนามิได้ข้ามกำแพงกั้นน้ำซึ่งปกป้องโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะของประเทศญี่ปุ่น นำไปสู่ภัยพิบัตินิวเคลียร์นอกเหนือจากที่มันฆ่าคนไปแล้วกว่า 18,000 ชีวิต นักวิทยาศาสตร์และผู้กำหนดนโยบายจำนวนมาก จึงเพ่งความสนใจที่การตรวจจับสึนามิแต่เนิ่นๆ โดยจับตาดูความดันใต้น้ำและการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก และจัดตั้งเครือข่ายการสื่อสารครอบคลุมทั่วโลกเพื่อแจ้งเตือนภัยอย่างรวดเร็ว เมื่อธรรมชาติทรงพลังเกินกว่าจะหยุดยั้ง การรับมือที่ปลอดภัยที่สุดคือหลบให้พ้นทาง
นะครับจากคลิปวิดีโอนะครับเราก็มาต่อกันที่การปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากสึนามิกันบ้างนะครับ สำหรับการเตรียมพร้อมนะครับ ก็คืออันดับแรกเลยก็คือต้องรู้จักการสังเกตน้ำทะเลนะครับ หากน้ำทะเลเนี่ย ลดลงอย่างรวดเร็วนะครับจนผิดปกตินะครับอาจจะก่อให้เกิดสึนามิได้นะครับ ควรรีบไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะครับเช่นพื้นที่บนภูเขาสูง บนชั้น อาคารสูงๆนะครับ จนกว่าสถานการณ์เนี่ยจะกลับเข้ามาสู่สภาวะปกตินะครับสำหรับข้อที่2ก็คือถ้าบ้านอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเนี่ย เราก็ควรจะมีอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆเนี่ย เตรียมติดบ้านไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยเพื่อวันหนึ่งวันใดเกิดสึนามินะครับเราจะได้นำ อุปกรณ์ตัวนี้ติดตัวไปได้นะครับ สำหรับข้อที่3ก็คือติดตามข่าวสารจาก ทางราชการนะครับและสื่อต่างๆอย่างสม่ำเสมอนะครับหากมีประกาศแจ้งเตือนภัยนะครับจะได้อพยพ หนีได้ทันท่วงทีนะครับ สำหรับข้อที่4ก็คือหากได้ยินเสียงไซเรนหรือสัญญาณเตือนสึนามิต่างๆเนี่ยควรรีบอพยพขึ้นสู่ที่สูง ทันที ข้อที่5นะครับกำหนดจุดนัดพบที่ปลอดภัย กรณีที่เกิดภัยพิบัตินะครับ จะได้ไม่มีการพลัดหลงกันนะครับ และข้อสุดท้ายข้อที่ 6 ก็คือเข้าร่วมกิจกรรมฝึกซ้อม การหนีภัยสึนามิอย่างสม่ำเสมอนะครับ เพื่อความปลอดภัยของ ตนเองและคนในครอบครัวครับ นะครับ เมื่อเกิดสึนามินะครับ สิ่งที่ ทุกคนต้องมีก็คืออันดับแรกเลยก็คือสตินะครับ เราต้องตั้งสติให้มั่นคงนะครับ และไม่ตื่นตระหนกตกใจจนเกินไปนะครับ ต้องเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์อยู่เสมอนะครับ และที่สำคัญก็คือต้องอพยพไปสู่พื้นที่สูงนะครับ ซึ่งต้องตั้งอยู่ที่ห่างไกลจากชายฝั่งให้มากที่สุดนะครับ พร้อมทั้ง มีการจัดเตรียมอุปกรณ์และสิ่งของจำเป็น ติดตัวไปด้วยนะครับ และอันดับที่ 3 เลยก็คือ อย่านำเรือเข้าใกล้ชายฝั่งทะเลนะครับ หากได้รับสัญญาณเตือนภัยว่าจะมีการเกิด คลื่นยักษ์สึนามิขึ้นนะครับ นะครับ หลังจากที่เกิดสึนามิขึ้นนะครับ สิ่งแรกที่เราต้อง ตรวจสอบเลยก็คือความปลอดภัยของ ตนเองนะครับ และคนรอบข้างนะครับ ส่วนข้อที่ 2 ก็คือระมัดระวังนะครับ เกี่ยวกับการเกิดโรคติดต่อ เช่น โรคระบบทางเดินอาหารนะครับ เนื่องจากการขาดแคลนน้ำและอาหารที่สะอาดเพื่อการบริโภคนะครับ ดังนั้นนะครับ เราจึงต้อง ต้มน้ำดื่มและรับประทานอาหารที่ปรุงสุกสะอาดอยู่เสมอนะครับ รวมทั้งดูแลการขับถ่ายให้ถูกสุขลักษณะ สำหรับข้อที่ 3 เลยก็คือต้องติดตามประกาศของทาง ราชการอย่างใกล้ชิดนะครับ มาดูกันต่อใน หัวข้อที่2นะครับก็คือผลกระทบจากความรุนแรงของภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับ นะครับ มาดูผลกระทบนะครับที่มีต่อร่างกายกันนะครับ สำหรับข้อที่ 1 ก็คือร่างกายนะครับได้รับบาดเจ็บหรืออาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะครับสำหรับข้อที่ 2 ก็คือเกิดการเจ็บป่วยจากโรคระบาดนะครับ หลังจากที่เกิดภัยธรรมชาตินะครับ เช่นโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร โรคที่มีสัตว์นะครับเป็นพาหะนำโรคนะครับ และข้อที่ 3 ก็คือผู้คนนะครับจะไร้ที่อยู่อาศัย จะขาดแคลนพวก เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ เช่นพวกน้ำอาหาร พวกยารักษาโรคนะครับ นะครับมาดูกันต่อที่ผลกระทบต่อจิตใจนะครับ ก็จะเกิดความโศกเศร้าเสียใจนะครับ จากการที่เราสูญเสียสมาชิกในครอบครัว เกิดความเสียหายต่อบ้านเรือนและทรัพย์สินนะครับ จะก่อให้เกิดความเครียด เกิด ความวิตกกังวล เกิดโรคซึมเศร้าต่างๆนะครับ และผลกระทบต่อสังคม เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจเป็นอย่างมากนะครับ จากการสูญเสียรายได้ทางการเกษตรและการท่องเที่ยวนะครับ สิ้นเปลืองงบประมาณของชาตินะครับ เพราะรัฐบาล ต้องนำเงินงบประมาณเนี่ยมาซ่อมแซมบ้านเรือนที่อยู่อาศัยให้กับผู้ที่ประสบ ภัยนะครับ และ ต้องใช้งบประมาณในการควบคุมโรคระบาดนะครับ รวมทั้งบูรณะสิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ยให้กลับมาในสภาพ ที่ สมบูรณ์โดยเร็วที่สุดนะครับ และสูญเสียทรัพยากร บุคคลในการพัฒนาประเทศไปนะครับ จากการเกิดภัยพิบัติ จากธรรมชาตินี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ เรื่องที่เกี่ยวกับภัยพิบัติ ทางธรรมชาตินะครับ เราสรุปได้สั้นๆนะครับว่า ภัยธรรมชาติส่งผลกระทบต่อร่างกาย จิตใจ และสังคมเป็นอย่างมากนะครับ การเรียนรู้วิธีปฏิบัติตนอย่างถูกวิธีในการเตรียมตัวรับมือกับภัยธรรมชาติ จะทำให้เกิดความปลอดภัย และช่วยลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นมาได้นะครับ สำหรับการลงชื่อเข้าเรียนนะครับ ให้เด็กไปลงชื่อในไลน์โน้ตนะครับของแต่ละห้องเรียน ส่วนคนไหนที่ดูย้อนหลังสามารถกลับไปลงชื่อได้เหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ